ไม่ได้เป็นบางคนหรอกเนาะ
เราก็ต้องหมุน
วันนี้ ก็มาเล่น
โทรศัพท์เราไปรอบๆทุกคนค่ะเพื่อได้ยินค่ะ เฮ้ยใคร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 บุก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 
อะไรอะไร
อะไร
บุกบ้านบุกบ้านกูบุกบ้านกูไอ้ห่าโก
ใครใครใคร
เข้าบ้านกูเข้าบ้านกูไอ้สัตว์
โทษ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 
อันนี้เราก็จะวันนี้
บ้านใครอ่ะบ้านใครขอเข้าหน่อย
วันนี้
บ้านกู
วันนี้
เฮ้ยบ้านไอ้ต้าทำไมมันแปลกจังเลยวะ
วันนี้จาว่ากับ กีตาร์ก็จะขอไม่พูด เพราะว่าตกลงกันไว้จันทร์พุธศุกร์จะไม่พูดคำหยาบไอ้อย่ามายุ่งบ้านเขา
แค่มายุ่ง
จะว่าพูดไปแล้วกีตาร์จะว่า
เฉยๆ
มึงลืมข้อตกลงหรือเปล่า
อะไร
อ้าวจิ๊ก
อ้าวอ้าวอ้าวพูดพูดพูด
อ่า
อ่ะขอโทษนะ
แต่ว่า
ถ้าพูดเราก็
อันนี้นะคะก็จะเป็น Java Cat Game
ตบปากนะคะ
ก็ Java นั่นแหละนะก็นะ
ตอนนี้ก็ถ่ายเฮ้ยเงียบๆไอ้
เอ้ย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 กลับมาเลยเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวหลังจากนี้เราก็จะพัฒนาบ้านต่อนะคะ
พูดดัง
ส่วนนี่นะคะใครก็ไม่รู้ค่ะเดินเป็นผู้ชายอยู่คนเดียว
เฮ้ยรสอะไรวะแอปเปิ้ลเหรอไปกินมั้งนะ
ถอย
เฮ้ยจะเอ้ย
รถกระเทิน
ไอ้เหี้ยกระเทยเลยมึงเนี่ย
เอ้ยไอ ส่วนนี่ก็จะเป็นพีพี
แอปเปิลอย่าผวนเชียวนะน่ากลัว
อ่า แนะนำ channel หน่อย
แนะนำทางนะคะ PpPiM underscore YT นะคะ
ฝากกดไลค์และกดแชร์ก็ดีนะ
อย่าลืมนะ
ฝาก subscribe ด้วยนะคะ
ก็อีก หนึ่งอาทิตย์
นี่นะคะคือตัวละครของ เขา
S S R E N Z นะ
โมเมะมาก
ก็จะ มีรายการเป็นของตัวเองก็คือรายการจีจี
อยู่นิ่งๆ
อาร์ ซ่าซ่าก็
อยู่นิ่งๆ ไอ้ตาต้า อยู่นิ่งๆ หันหน้า หันทางกู
ขอให้ช่วยกดไลค์ให้หน่อยอ่ะ
ส่วนคนนี้นะคะก็
ทำที่อะไรกัน
อย่าตีนะ
อะไรมึงทำอะไรกัน
ชื่อกีตาร์ชื่อ channel อะไรบอกมา
เปลี่ยนละ
ฮะ
channel อะไร
ช่องใช่ไหม
เร็ว
จี จี อาร์ ซ่าซ่ากดไลค์ให้ด้วย
ยาวโอ้ยอย่าพูด
กด subscribe ให้ด้วย อ้าว อะไรมาแล้ว
แมวแล้วสิแต่ก็ส่วนนี้ก็จะเป็นแบบแมว
อ๋อมันใช่แกผิด
ตัวละครของเรา
อีกหนึ่งอาทิตย์เราก็จะมีรายการเป็นของตัวเอง
ขอดูหน่อย นี่เป็นตัวละครของเรา
ฮัลโหล
โอ้ยอย่าพูดนะ
อุ้ย
ใครมีโคบ้างอะ
มีอะไรกากวะ
ทิ้งให้หน่อย
ชาโคผ่าน
เออ
เฮ้ย ไปถ้ำไหมไปถ้ำไหม
ซึ่งบ้านของเรานะคะ
เดี๋ยว
ก็ยังไม่มีกัน
เราขุดอยู่เนี่ยเจอเหล็กสามก้อนแล้วเนี่ย
ซึ่งบ้านเราก็ยังไม่มีหลังคาเลย แต่มีกระจกแล้วเย้
ซีรีส์ต่อไป
น่าดีใจ
ซีรีส์ต่อไปยังคิดไม่ออก แต่จะเอาหนึ่งหนุ่มออกนะคะ
เราก็จะเป็น เอ้าทำไมอะ
ซีรีส์นี้ไม่ดีพอ
ทำไมหรอ
มองไม่เห็น เพราะว่า
ใจร้ายจังเลย
เฮ้ยนายไม่ต้องพูดก็ได้
เออนายเสียง